สวัสดีครับวันนี้พามาดู บาดาลนะครับผมติดแผงโซล่าเซลล์นะครับผม ห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับมากับน้องชายนะครับผม
สวัสดีครับ
บ้านหลังน้อยพลังงานทดแทนนะครับผม
แดดอ่อนแล้ว
นี่ฮะ ก็ ไม่ถึงหนึ่งแรงเนาะ
แผง
ใช้ แผงก็สามแผง
สามร้อยสี่สิบห้า
สามร้อยสามร้อยสี่สิบห้าวัตต์นะครับ
โมโน
ของเป็นของโมโนนะครับผมติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมช่วงที่ทำก็ไม่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่าไม่มีคนถ่ายให้นะครับเนี่ยฮะ ของโมโนเลยนะครับผม ใช้แค่สามแผงนะครับผม โครงก็ใช้เสาตอหม้อนะครับผมสองเสาเองนะฮะ นี่สองเสาเหล็กใช้เหล็กหน้าสามเลย อันนี้เป็นแผงชุดเล็กนะครับผมใช้แค่สองเสาก็อยู่นะ นะครับผม ก็มาดูน้ำกันนะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากครับผมมีแค่กล่อง control ชุดหนึ่งนะครับ นี่ฮะกล่อง โอเคนะครับ
น้ำมันทะลักไปถนน
อ่า โซนฝั่งนู้นก็จะทำบ้านสวนนะครับฝั่งนู้น กำลังทำอยู่เจ้าของบ้านเดี๋ยวก็จะมีการมาติดตั้งระบบบ้านสวนด้วยนะครับผม หลอดไฟตู้เย็นนะครับผมพัดลมนะครับเครื่องซักผ้านะครับผมบ้านสวนฝั่งนู้นนะครับผม ก็จะมีการมาติดตั้งอีกนะครับผมรอบ้านเสร็จก่อนนะครับ
เติมเร็วอยู่พี่
นี่ฮะ
ผมปรับความเร็วรอบให้เหมาะสมแล้วน้ำก็จะไม่ขาดคือขาดก็ขาดแค่แป๊บเดียว ทีนี้ให้ทำแทงเติมสามสี่เมตรได้ถึงที่ อันนี้มันแป๊บเดียวเองปิดแป๊บเดียวน้ำมันออก
ออกเร็ว
ใช่ออกเร็วทีนี้ถ้ามีแทงก็ปิดลูกลอย ลูกลอยเวลามันเต็มมันก็ตัดเองอ่าอันนี้เปิดปิดใช้งาน ตรงช่วงนี้ยังไม่มีแทงเอาถังมารองก็เปิดเอาแบบนี้ครับ เอาเอาน้ำไปใช้ ครับ